สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2566 ทรงเจริญพระชนมายุ 66 พรรษา ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ พระราชวชิระธรรมาจารย์สุธรรมสุธรรมโม เจ้าอาวาสวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ประธานสงฆ์ถวายศีล จบ เจ้าพนักงานสุภรัตน์อาราธนาพระปริตร เมื่อพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ถึงบทเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนที่ครอบทำน้ำพระพุทธมนต์พระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปตั้งที่โต๊ะหน้าประธานสงฆ์จากนั้นเสด็จไปทรงประเคนครอบทำน้ำพระพุทธมนต์แด่ประธานสงฆ์ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วทรงกล่าวคำถวายภัตตาหารและสังฆทาน เมื่อกล่าวจบพระสงฆ์ทั้งนั้นกล่าวสาธุ เสด็จไปทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ตามลำดับ โอกาสนี้ทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานและของขวัญพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และแจกันดอกไม้พระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิตภัทรไกลฤกษ์รองอธิบดีกรมราชเลขานุการในพระองค์เชิญไปถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2566 ทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานและของขวัญพระราชทานกับแจกันดอกไม้ และของขวัญของพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญไปถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติด้วย จากนั้นเสด็จไปทรงประเคนเครื่องสังฆทานและจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาประธานสงฆ์ถวายน้ำพระพุทธมนต์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพทรงอุทิศพระวรกายทรงงานนานับประการเพื่อพัฒนาประเทศชาติและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนด้วยแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวที่รวมแนวทางการปฏิบัติต่อสุขภาพคนสุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อมนำไปสู่การมีสุขอนามัยที่ดีอย่างยั่งยืน เวลา 10:13 น.เสด็จไปหอศิลป์ทิพย์พิมานทรงปล่อยโค2คู่โดยพระราชทานให้โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ทรงปล่อยนกเขาชวาจำนวน 67 ตัวและทรงปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด 9 ชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาเทโพปลาโพงและปลาชะโอนซึ่งกรมประมงจัดถวายรวม 490,000 ตัว ทรงปล่อยพันธุ์ปลาวันนี้ 99 ตัวส่วนที่เหลือจะทรงปล่อยแหล่งน้ำที่เหมาะสมทั่วประเทศต่อไป ในโอกาสนี้ทรงปล่อยกบส่วนพระองค์ 67 ตัว ลงสระน้ำบริเวณหอศิลป์ทิพย์พิมาน เพื่อรักษาระบบนิเวศและขยายพันธุ์ การนี้ทรงรับครอบน้ำพระพุทธมนต์ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก